แต่ฉันไม่อยากไปเลยนี่ครู
ธเนศ นี่คือจดหมาย ถ้าหากเจอคนที่ชื่อธนุรหัส
จะไป
มอบสิ่งนี้ให้เขา เขาจะได้รู้ว่าเจ้าเนี่ยเป็นศิษย์สำนักครู
มึงเก็บไว้
เขาเก็บเหรอ
เจ้าจงไปเถิดธเนศ
เก็บไว้ให้ดีนะ
ไปแล้ว
ไป
ไปแล้วนะ
สู่เขต สู่เมือง
เก็บไว้ให้ดีนะเฮ้ย
เราเป็นคนไทย
เออ
เฮียน้อย
หัวใจประเทือง
ไปแล้วเหรอ
เจ้าจะได้เรื่อง
มาอยู่ด้วยกันไม่ทันเท่าไหร่ใช่เลย
ได้รุ่ง
จะไปซะแล้ว
เจ้าจงไปอยู่ กับเจ้านาย
ครูเป็นขุนพลเก่าไงวะ
เพื่อหวัง
เออ
สบายวันหน้า
จะครู
ความซื่อสัตย์ต่อราชา
พี่ต้องไปแล้วนะ
เคารพบูชาเบื้องสู
กูไม่อยากไปเลยเพื่อนเอ้ย
ง ทำความดี ให้ปรากฏ
ลำทุกบททุกเม็ด
อย่าทรยศต่อเจ้า
สมกับเป็นครูเราจริงๆ
จะจำไว้จ้ะ
เหมือนส่องกระจก มองเงา
นั่นน่ะ
จงอย่าไปเฝ้าเพอพุง
โอ้
ไอ้ความรู้
กูจะไปกันแล้วอ่ะ
ที่ครูให้ นั้นจนหมดไส้ หมดพุง ครูนี่นะ ก็ขออวยพรให้เจ้านะจงโชคดี ได้ดีแล้วค่อยกลับมานะธเนศ ครูไปละ
พี่ขอลานกแก้ว
โอ้พี่ไม่ไปไม่ได้เหรอจ๊ะ
ต้องจากกันแล้วอีกนาน
แน่
พี่จ๋า
นกแก้ว
พี่สัญญากับนกแก้วก่อนนะ
เอาอีกแล้ว
ไปในเมืองนะก็ต้องมีแต่ผู้หญิงสาวๆสวยๆทั้งนั้นแน่ๆเลยถ้าพี่ไปเจอผู้
พี่
พี่ไม่ยุ่งกับใคร
หญิงที่สวยนกแก้วนะจะมาลืมนกแก้วไม่ได้นะ
พี่ไม่ลืมหรอกจะพี่สัญญา
มึงจะไปจริงเหรอไอเนต
สัญญาแล้วนะ
ไอเนต มึงจะไปจริงเหรอ
พี่คงได้
พี่หนูคิดถึงอ่ะ
เป็นทหาร พี่คงได้ผ่านเข้ากลุ่ม
กูอยู่กับครูไม่ได้เหรอ่
ถ้าพี มียศ
โอ้พี่อย่าไปนะ
ในวันหน้า
ไหนจ๊ะ
จะกลับ มาหา นกแก้ว
พูดจริงนะ
พูดจริง
พี่ธเนศไป แล้ว
มึงร้องไปก่อนนะเดี๋ยวกูมา
อย่าลืมแถว บ้านท
พี่อย่าไปนะคิดถึงอ่ะ
ง
ถ้าหากพี่กลับ มาที่นี
พี่ ไปรีบกลับนะ
่ เดี๋ยวจะซื้อ
พี่มาบอกสิ
ของดีเอามาให้
เดี๋ยวซื้อเกงในมาให้ต้องใส่นะ
จริง
จริงว่าพี่เฮ้ย
งั้นเอากางเกงยีน
ๆอยากได้หรือเปล่า
ได้ไหม
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ชื่อเปื่อใส่
อะไรวะ
ผ้าถุง
กูไม่อยากไปแล้วเนี่ย
กางเกงยีนเห็นที่ตังจะไม่พออ่ะเอาผ้าถุงไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้หรือเปล่า โอ้ เบื่อจะแย่อยู่แล้วทุกวันเนี้ย
ไม่เอาเหรอ
ไอเนต
ไม่เอาอ่ะ
กางเกงยีนใช่ไหม
ไอเนตมึงจะไปนานไหมกูขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงได้ไหม
จ้ะ
จะไปไหนอ่ะ
ก็มึงดูอีนี่สิอ้อนกูจังเลยเนี่ย
พี่อย่าไปนะ
ยิบหายกูชักไม่อยากไปเมืองแล้วเนี่ย
พี่ธเนศ ไปด้วยคนไม่ได้
โอ้พี่
สักวันหนึ่ง
หรอ
พี่จะมา หา
โอ้ไปทำงานในเมือง
บนบ่ามีดาว
พูดจริงนะ
จริงๆจ้ะ
ถ้าสูงส่งอย่าลงเงา
พี่อย่าลืมนะ
ไปลงสา
ไม่ลืม
จ้า
ว
ลืมไม่ลงจ้ะ
ฉันสู
จ้าพี่
ง
สาบานเลย
ขอ พี่อย่าลืม
โอ๊ยไม่เอา
นก แก้
เขินเขาพี่
วไปลงแวว นกยูง
พี่สัญญานกแก้ว
พี่อย่าไปนะ
สัญญาแล้วนะรีบไปรีบกลับนะพี่นะ
เออ
พี่จะรีบไป แล้วก็รีบกลับมาหานกแก้วทันทีเลย
สัญญาแล้วนะโชคดีนะพี่นะ
ระวังตัวด้วย
พี่อย่าไปนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่ต้องไปจ้ะ
รีบไปรีบกลับ
ไม่เอา
พี่ต้องไป
นะ
ไม่เอาโอ้พี่
ไปเร็ว
โชคดีนะพี่ธเนศ
พี่จ๋าอย่าไปนะ
พี่ต้องไปจริงๆจ้ะ
โอ้พี่
พี่ธเนศฉันจะรอพี่โชคดีนะ
พี่อย่าไป
พี่ต้องไปจริงๆจ้ะ
โอ้พี่อย่าไปนะ
เฮ้ย
พี่ต้องไปจ้ะ
ไปเถอะ
มึง
ไปได้
ทำไมอะ
ดูสิมันไม่อยากให้กูไปเลย
แล้ว
ต้องไปแล้วเพื่อน
ไปแล้วนะ
เออไปเถอะ
พี่ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ไปเร็ว
ไอ้นี่กูอยู่ไม่ได้หรอ
ไป ไปเฮ้ย
จนป่านนี้แล้ว ไม่ส่งทหารมาสักทีหนึ่ง โอ้โห
พ่อหวัดดี
สวัสดี คุณนึกว่าลูกเทวดา
เลิกกับเทวดา
ป่านนี้แล้ว ยังไม่มากันเลย
ยังไม่มาเลยเหรอพ่อ
ธรรมโชตินี่ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า
พ่อ ฉันนั่งอย่างนี้เขาจะนึกว่าเป็นจตุคามไหมเนี่ย
ไป
เนี่ย
และนี่มันก็ใกล้จะเย็นแล้วด้วย
นะ ไม่มีใครมาพ่อนัดใครไว้
และเข้ามาในเมืองหลวงก็ไม่รู้ว่าบ้านไหน
แล้ว
บ้านธนะ
เรื่องพาเดินมาไหนเนี่ย
เอา ก็มึงให้กูมานี่กูก็มา
ไม่รู้จักใครเลยแล้วจะไปถามได้ยังไงธนาอยู่ที่ไหน
ธนะคนนั้นชื่ออะไรไอ
ธนุรหัส
ทะลุรหัสอ่ะ
ธนุรหัส
ทะลุรหัสอ่ะนั่นแหละเขาอยู่ไหนแล้วบ้านช่องเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว
พ่อรูปร่างฉัน
นี่ บ้านใครมึงเข้าไปถามที่ไปเข้าไปคุยก่อนสิ
พอจะเป็นลิเกได้หรือเปล่า
บ้าเขาเป็นของเด็กเขาได้ยิงกระบาลแล้วสิ
เอานะ
เฮ้ยแต่ดูแล้วบ้านใหญ่โตงี้เป็นบ้านทรงไทยงี้นะน่าจะเป็นพวกข้าราชการชั้นสูง
พ่อ
ก็ดีนะสิ
เดี๋ยวกูเข้าไปถามมาเลย
อ่ะ
รูปร่างผมพอจะเป็นลิเกได้หรือเปล่า
ไม่ทราบว่ามีบ้านอยู่ในคนไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าเปล่า
เจ้าต้องถามว่ามีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เออนั่นแหละมีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
แล้วคนข้างนอกอ่ะเปิดประตูรับด้วย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยและฉันนี่มาธุระอะไรกันล่ะ
ยังไงวะ
เฮ้ยกูว่ากลับเพราะว่าไม่รู้เรื่องแน่
มึงพูดงงกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
พ่อ
เข้าไปเลย
ใครมาวะมึงไม่ลงไปดูแล้ว
ใครออก
เหาะไปดูหน่อยสิ
โอ้
ฮะ ไม่ใช่เทวดา แต่งตัวสบายๆ
เฮ้ย
เฮ้ย ไปผิดบ้านแล้วล่ะมึงเชื่อกูไม่ใช่บ้านหลังนี้หรอกที่นี่เขากำลังบวงสรวงอะไรอยู่เปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ย มึงดูถูก
ต้องมียศแน่เลยเนี่ย
ชุดพระราชทานกู
พระราชทาน
มึงเห็นยอดไหมเนี่ย
ยอดอะไรอ่ะ
ยอด มึงเห็นยอดไหม
ยอดอะไร เห็น
เห็นเหรอ
เห็น
สีอะไร
สีแดงไง
สีแดงเหรอ
เออ
เออกูมองไม่เห็น กูไม่รู้ว่าสีอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
ถามนี่เป็นทหารหรือเปล่า
นี่ เป็นทหารไหมครับแต่งตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ย มึงมองถูกคนแล้ว
พี่เป็นทหารเหรอ
แต่งชุด อย่างนี้ทหารแน่นอน
ทหาร
เออ
คือผมมาตามหาอยู่คนคนหนึ่งครับอยากจะมาเป็นสมัครทหารในเมืองกับคนคนนี้
มึงมาสองคนหรือเปล่า
ครับผม
จริงเหรอ
ครับ
งั้นมึงเข้าไปข้างใน ไปหาพ่อกูแล้วเปิดประตูบ้านเดี๋ยว
จะเข้าดีไหมเนี่ย
พ่อมีคนมาหา
กูว่ากลับเถอะว่ะ
ไอ้นี่มันขยันเล่นนะ
ใคร
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมานี่มานี่
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
พ่ออยู่เฉยก่อนเดี๋ยวต้องลองทดสอบมันก่อนว่ามันจะมาอยากมาเป็นอะไร
ยังไม่รู้จักใคร
อืม
เฮ้ย
เลยเนี่ย
ครับ
ปวดหัวกับมึงจัง
ไอ้หนุ่มหน้ามน
ครับ
มึงต้องการมาทำอะไรวะ
ก็คือผมต้องการมาเป็นทหารไงครับ
มึงเป็นอาหาร
ครับผม
มึงฉลาดหรือเปล่า กูมาบอกให้นะการเป็นทหารเนี่ยต้องฉลาดหูไวตาไว
ต้องฉลาดด้วย
หูไวตาไว
ไปแล้ว
เฮ้ย
หูไวตาไวไงครับ
มึงได้หรือเปล่า
ก็มึงก็ดูนี่ดิว้าย
ไอ้ธนุย
ไอ้หาเอ้ยไม่ต่อยกูเลยวะ
เป็นไรปะเนี่ย
เฮ้ยดูแล้วมันเหมือนจะรับน้องว่ะมันเป็นทหารรุ่นพี่เราเป็นทหารรุ่นน้องมันบอกกูว่าเป็นทหารใหม่เนี่ยต้องหูไวตาไว
โอ้สุด เลย
เดี๋ยวกูมา
เฮ้ยมึงระวังตัวนะ
กูเอาคืนกูไม่ยอม พี่ครับ
ฮะ
เอาซะหนึ่งดอกเข้าไปแล้ว
เขาบอกว่าเป็นทหารเนี่ย ต้องหูไวตาไวใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ยดูแล้วว่าเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
ยเต็ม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 
ไอ้พ่อ
ถูกคนหรือเปล่า
โอ้โหนี่เต็มหน้าแมะหน้าแมะ
พ่อเป็นอะไรครับ พ่อเป็นอะไร
ไอ้เดินหน้าแมะเลย
เฮ้ย มึงดูให้ดีก่อน
พ่อเป็นอะไร
เฮ้ย
เมื่อกี้
เฮ้ยมึงตี
นี้อะไรวะ
ฮะ
เฮ้ยมึงทำอะไรกูเนี่ย
อะไร พ่อ
มึงตีผิดคนแล้ว
เอากูไม่ได้ตีโดนมึงเหรอ
โอ้ มึงไม่กูใส่ชฎา
ตีกูเนี่ยมึงสองคนเป็นใครกันเนี่ยฮะ
นะ
ขอโทษครับ
ไม่ใช่เพื่อนลูกกูใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เคลียร์ดิโอ้ลูกก็ไม่น่าคบอยู่แล้วไม่คบหรอกคนอย่างนี้
ใจเย็นก่อน
พ่อ
เฮ้ย
มาว่าลูก
สวัสดีจ้ะ
เพราะว่า
ใจเย็นก่อน
ฉันเหมือนคนบ้า
คือธนาฉันขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วย ที่ฉันมาวันนี้
เป็นใครกันเนี่ย
ฉันต้องการจะมาหาบุคคลคนหนึ่ง
หาใครวะ
ที่ชื่อธนุรหัสธนารู้จักไหมจ๊ะ
เออนั่นแหละ
ธนุรหัสเนี่ย
ได้ครับ
ก็น้านี่แหละธนุรหัส
ฮะ
ธนาธนุรหัส
พ่อกู
โอ้โหชนะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
เมื่อกี้ขอกราบประทานอภัยที่ตีหัวท่านนะขอกราบแทบเท้าสักทีเถอะท่านนะเอ้ย
เฮ้ย
ดี
อ้าว
ไม่ได้ตั้งใจเลยจริง
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ๆครับ
แต่ว่าเนี่ย
ท่านนั่งดีๆหน่อยนะ
หัวลูก
เอาหัวเหรอ
ส่วนเท้าอ่ะอยู่นี่
อ๋อฮะ
จะดูใกล้ๆไหม
ไม่เป็นไรครับ
เออ
ชี้ชะ
เดี๋ยวก่อน
ตีกูซะแรงเลย
ไอ้หนุ่มคนนี้
จดหมายจดหมาย
จดหมาย
เอ็งมาธุระอะไรกันอ่ะ
จดหมาย คือเดี๋ยวก่อนนะธนาจดหมายที่มึงอะ
ฮะ เอามึงฝากไว้เหรอ
ที่ครูฝากอยู่ที่มึงนั่นแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหาก่อน
จดหมายเหตุ
มึงฝากไว้กี่ใบวะ
ใบเดียว
ใบเดียวนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงหาตรงไหนเนี่ย
มึงฝากกี่ใบนะ
ใบเดียว
ใบเดียว แล้วทำไมมันมาอยู่ที่กูสองใบเว้ยเฮ้ย
อ้าว
มันมีใบแข็งใบอ่อนดูให้ดีดิ
อ๋อมีใบแข็งใบอ่อนเนี่ยเออดูก่อน
เออ
ไข่แล้วงั้นน่ะ
ไอ้บ้าจะที่ไหนล่ะ
มึงซื้อไข่ปิ้งมากินป่ะเนี่ย
กูกินหมดไปตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
ท่านนี่รู้ดีนะ
ไข่
อ๋อนี่ครับโอตนะนี่จดหมายครับผมโง่
ท่านนะมีจดหมายมาถึงท่านนาด้วยครับ มึงมา
กูหาไม่เจอ
เอาไปไว้รวมกันบ้าหรือเปล่า
มึงนี่ตากแดดบ่อยเนี่ยหัวแดง
ครับผมคนบ้านนอก
เจอแล้วเจอแล้ว
ธรรมโชติส่งเองสองคนเนี่ยเข้ามาเป็นทหารใช่หรือเปล่า
ใช่ครับผม
ใช่แล้วจ้ะ
คนไหน ชื่อ อะไรวะเนี่ย
ไหน
อ่านที่ครับเขาเขียนไว้ตรงนั้นนะครับ
ธเนศหรือเปล่า
ธเนศ
อ๋อ
ไอ้ธเนศเนี่ยไม่สงสัยหรอกแต่ไอ้คนหลังเนี่ย อะไรวะอะไรวะเนี่ยธนวย
ทะนวยถวยทอก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บ้าธนวยเฉย
ทะนวยเฉย
มีนามสกุลด้วยเหรอ
ๆไม่มี
นี่ชื่อคนเลยเนี่ย
ชื่อคนครับ
ตกลง
ไม่น่าเป็นข้าราชการนะอ่านหนังสือก็ไม่ออกหรือยังไงท่านนะ
เฮ้ยมึงว่าพ่อกูเหรอ
ไม่ก็สงสัยครับ
มึงเขานักเลง
มึงว่าพ่อ
เอางี้แล้วกัน
มากเลย
ลุงเนี่ย นะจะพาเองไปเป็นทหารวันนี้ก็ไม่ทันซะแล้วว่ะเพราะมันเย็นซะแล้วเอางี้กันแล้วกันเองสองคนเนี่ยพักที่บ้านนะก่อนก็ได้
ครับ
เรียกนะมันยังไงก็ไม่รู้อยู่ด้วยกันแล้วไหนก็อยู่ด้วยกันแล้วฉันขออนุญาตเรียกพ่อได้ไหมจ๊ะ เรียกเป็นพ่อเลย
จะเรียกพ่อก็ได้
เรียกพ่อ
เรียกพ่อก็ได้เรียกพ่อก็ได้
เอาไหม
จะพาเองน่ะ
เรียกพ่อพ่อ
พ่อบุญธรรมไง
ไปขึ้นเฝ้าวันนี้นะมันเย็นซะแล้ว
มึงยอมเสียแม่มึงให้พ่อกูเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านนี่พูดจาวกวนดีนะ
แม่กูโดนมาคนนึงแล้วนะ
แม่ใคร
แม่กูอะ
ไม่เกี่ยวกัน
คนละเรื่องกัน มึงอย่าไปคุยกับมันเลยมึงเห็นมันใส่หัวนะมึงยังจะคุยกับมันอีกเหรอ
ธนาถ้าเกิดวันนี้ไปไม่ได้แล้วฉันสองคนจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ
ใช่ครับ
ก็เองเนี่ยพักที่บ้านของพ่อก่อนก็ได้
เออ
แต่ที่สำคัญเลย ฟังให้ดีนะ เองพักที่นี่คืนนี้ห้ามออกเที่ยวเล่นที่ไหนเป็นอันขาด ห้ามเดินเล่นเลาะรั้วริมวัง
ออกเที่ยวเล่น
หากแม้ว่ามีโทษ หากแม้ว่าถูกจับได้มีโทษถึงประหารชีวิตเลยนะ เพราะฉะนั้น พักที่นี่
พ่อ
เดี๋ยวน้าน่ะจะเดินทางเข้าไปในเมือง
ครับ
โชคดี
อ้าว
ส่วนมึง คอยดูแลพวกมันสองคนด้วย
ได้เลยพ่อเพราะฉันก็แต่งตัวเป็นเทพอารักขาอยู่แล้ว
พ่อไปก่อนละ
ตกลงจะให้เรียกพ่อเรียกน้าเรียกลุงกันแน่เนี่ย
เรียกพ่อ
เรียกพ่อใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ก็ประสานไม่ค่อยดีเหมือนลูกเขาดูลูกเขาก็น่าจะเหมือนพ่อแหละ
ทำไมต้องสั่งห้าม
มานั่งนี่นั่งนี่
ไม่ให้ออกไปนอกบ้านและที่สำคัญเลยรั้วริมวังห้ามไปเดินแถวนั้นมันเด็ดขาดมีอะไรวะ
มึงก็เชื่อเหอะนะท่านน้าท่านพ่อท่านลุงอะไรน่ะเขาอุตส่าห์บอกมาเขาเตือนด้วยความหวังดีเขาเห็นเราเป็นทหารใหม่ใช่ไหม
เบาๆสิเดี๋ยวเขาได้ยิน
ถ้าเกิดว่าเข้าไปในเมืองหลวงเนี่ยไปเดินเลาะรั้วริมวังไปส่องอะไรดูเนี่ย
ใช่
อาจจะมีความผิดถึงกับประหารชีวิตก็ได้
ถูกต้องของ
ใช่ไหมล่ะ
แต่กูอยากรู้สิ
มึงเลย
มึงเชื่ออย่าไปยุ่งอะไรเขาเฮ้ย
เหตุผลมีเยอะ
ตกใจอะไรกัน
มึงไม่อยู่อะไรของมึงเนี่ย
มาทำอะไรล่ะ ผ่านเข้าบ้านกูอ่ะ
มันอยู่ตั้งนานแล้วมึงเพิ่งเห็นเหรอ
เอาเหรอเอาแล้วมึงรู้ไหมนะกูคุยอะไรกันอะ
เออ
รู้
ว่า
มึงจะขโมยกางเกงในสังกะสี
ไอ้บ้าขโมยไปทำอะไรอะ
โหดีมากเลยท่านเนี่ย
แล้วมึงก็จำให้ดีๆนะ
จ้า
ห้ามเข้าไปในเขตวังหลวง แล้วถ้าเกิดถูกจับได้เนี่ยมึงตาย รู้ป่ะอันนี้มึงไปหลังบ้านกูป่ะ
ไปทำไมอะ
ไปดูเล้าไก่
ไปดูเล้าไก่
เออ
เล้าไก่มันมีอะไรอะ
อ้าวเล้าไก่ก็มีกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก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 อะไรมึงวะ
ก็ไก่ไง
กุ๊กกุ๊กไก่
กุ๊กกุ๊กไก่
ก็
เออเล่นง่ายดีนะ เอาไปไปเออ
ไปกับกูไหม
เออไปมึงชวนกู
มึงรีบพาไปเถอะ
มึงไม่ไปเหรอ
ฉันอยู่นี่แหละฉันไม่ไป
แต่มึงอยู่บ้านนะห้ามออกไปล่อรั้วริมวังงั้นมึงก็จะถูกประหารชีวิตไปดูแล้วกุ๊กไก่กัน
จ้าจ้า ฉันรู้ฉันรู้ มึงระวังตัวมึงด้วยนะ
กูกลัวว่ะกูไม่อยากไปมันเลยเพื่อน
อ้าว
เอ้ยแต่มึงจะไปไหนนะ
เออนะไม่ไปรู้แล้วนะ
เดี๋ยวที่ตัง
คนไม่ดีก็ทับนอกกันหมดสิ คนดีๆก็ต้องทับในถูกไหมเพื่อน
เออ
ไปดูกุ๊กไก่
นึกสงสัย ใครอยากรู้เอ๋ยทะเนจะไปดูให้รู้แจ้งถึงจะมีโทษรุนแรง ก็ไม่กลัว ท่านพ่อ ฉันขอโทษด้วย
ท้องฟ้าสีครามยามเมื่อยามสนธยา สุขรารื่น ตรม สดชื่นยืนชมดวงเดือนเกลื่อนฟ้า ส่องแสงมาโรมริน ดอกไม้งามยามเมื่อยนยิน น้ำค้างพรางพรมสายร่มรวยริน อบหวน คลวนกลิ่น พกา ดอกแก้วพิกุลหอมกลุ่นนาสา กลิ่นจำปา จำปี ช่อฟ้า ราตรีชูช่อหล่อใจ กิ่งการใบ ล่อตา กุหลาบราตรีหลากสี นานา ยามค่ำคืนนี้ชื่นอุรา สุขเพลินตา เพลินใจ เมื่อได้กลิ่นหอม ไตรตอมเกสรคลึงเคล้าวาวรเสกใสซอกซอนได้แล้วบินจรร่อน ไป หมดกลิ่นเกสรพมรห่างเหินลาลางมางเมินได้แล้วพี่เมินได้แล้วพี่เดินจากไป กรีบกลิ่นล่วงลาเมื่อคราใด พมรจะไม่หวนมา กรีบกลิ่นล่วงลาเมื่อคราใด พมรจะไม่ หวนมา ตายแล้ว ท่านเป็นใครกัน
เฝ้ายืนมองสาวงามให้เกิดความงวยงง
ท่านเป็นใครกัน
เห็นสาวสาวล้อมวง ผมเฝ้าแต่ลง ชะแง ช่างน่ารัก น่าลง งามเหมือนหงส์เหมรา เธอสวยโกโสภา แม้ แต่นางฟ้า ยังแพ้ เธองามรู้ หมู่บุรุษ ยังต้อง หยุด ยืนแลง
ท่านคนแปลกหน้าท่านเป็นใครกัน
งามเหลือเกิน
เจ้าเป็นใครที่ไหนกัน เข้ามาดันทุรัง อยากจะร้องให้ดังๆแล้วก็สั่งกระแส ทำไมมายุ่ง ในอุทยาน จะเรียกทหาร มาจับ ถ้าท่าน
อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะ
เป็นคน ลึกลับ ต้องโดนจับ แน่ๆดูท่านเป็นคนแปลกหน้า ทำไม มาสา ระแนง ท่านเป็นใครกัน
เธออย่าบังคับ หรือจับผิดฉันมาด้วยมิตรภาพ ฉันไม่คิด จวงจับ มาในสภาพยอมแพ้
ผู้ชายคนนี้เป็นใครกัน
เรื่อง คุกคาม ไม่เคยคิด ขอเป็นมิตรสักคน ถึงเธอจะด่าฉันก็จะทน ก็เพราะฉันจน โดยแท้ แต่มี นิสัยชอบซน ชอบดูคน สวยๆ แต่เธอเป็นสาวกล้าวมวย เธอนั้นสวย กว่าแม่ ให้ฉันได้มอง เธอให้ถนัด โปรดอย่ารังคัด รังแคง